พ่อเหวียนสวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับปีใหม่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พ่อเหวียน
วันที่ 3 วันที่3ครับ
13 มกราคม 2568หนาวเด้อมื้อน่ะ
หนาวหนาว
มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่มื้อน่ะพ่อเหวียน
มาหนองขามครับ
พ่อเหวียนได้มาจากโตมื้อน่ะ
ได้มา3จบ
อันนี้แม่ลูกสินะ
นั่นแม่ลูกนั่นแม่มัน
อ๋ออันนี้แม่ลูกนางออกเท่าๆมวนๆนี่ลูกผู้ลูกเมียนั่นน่ะ
ลูกแม่ครับ
ลูกเมีย จากโตแล้วพ่อพันลูกอ่ะ
พันลูก2ตัวครับ
อ๋อ
2ตัวนี่
ต่อไปตัวที่3
ครับ
คันนั้นได้ผสมแล้วบ่พ่อหรือยัง
ผสมแล้วครับได้2 เดือนแล้ว
อ๋อผสมมันบ้านเนาะ
ครับ
สูง135ขึ้นเนาะพ่อเนาะ
35ครับ
พ่อเวียนเท่าใดน่ะ
ได้ เปิดไว้25ครับ
25,000
ครับแม่ลูก
ลูกแดงดีอยู่
ลูกแดงดี
มาพ่อเวียนอีกตัวนึงครับมา อีหลานนี่เท่าใดดังๆเนี่ย
นี่ก็เปิดไว้25กันครับ
โอ้นี่เขาท้
ท้องแล้วนะครับท้อง8 เดือนแล้วครับ
องใหญ่แล้วเนาะ
8 เดือนแล้ว
8 เดือนแล้วเจ้า
ครับ
โอ้ก็ยี่คลอดแล้วสิ
ครับ ตอนนี้เรา
จากโตแล้วเหรอครับพันลูกอ่ะ
ผ่านลูก3แล้ว
3
ครับ
20,000
25,000ครับ
20,000กับอีก 5,000ขอเบอร์เลยครับมา
ครับ อ้าว 0821456715
พ่อเหวียนจากบ้านเฮบงเลยว่า
ครับ
พี่น้องในห้อยหนาวแล้วมื้อน่ะเนาะ
มันไม่ว่า หนาวหนาวครับหนาว
แล้วพากันเข้าสวยได้เด้อมื้อน่ะครับเบิ่งแล้ว ห้อยต้นจะแกล้งสนามนางมื้อนี้ได้สาวน้อยเด้อเนี่ยมาแม่
จ้า
ถ้าได้ในห้อยสาวน้อยตัวนี้
อายกคู่25,000จ้า
เดี๋ยวได้ครับยกคู่คือ2ตัวนี้
จ้าจ้าค่ะ
เป็นงัวบ้านๆเนาะ
จ้า
อายุที่ประมาณนั้นฮอดขวบแล้วบ่ครับนะถึงหยัง
จ้า ขวบน้อยๆนี่ละ
ยกคู่ 25,000 ตกตัวละ
จ้า
12,500 นี่ได้นอนอยู่นี่ได้ครับแม่นบ่
แม่นค่ะ ตัวนี้ก็แม่นค่ะหัวขาว
อันนี้สาว
ใกล้ผสม
อ๋อ ยืนนี่ล่ะ โอ้ผสมได้อย่างเดียวแล้วละเอียดนะครับ
ยังค่ะ
ฮะ
ยังบ่ทันได้ผสมจ้ะ
อ๋อยังไม่ผสม
ใกล้แล้ว
อ๋อใกล้ผสม
จ้ะ
อีหลานนี้ก็ที่ร้อยเท่าใดห้อย
จ้า
35ขึ้น
จ้าแม่น
40 ที่บืนฮอดบ่ สูสี
บวกลบจ้ะ
เนาะ
จ้ะ
อ่ะเท่าใดครับมองว่าอีหลานนี่
ตัวนี้ว่า24,000จ้ะ
24,000ต่อรองเลยเนาะ
จ้า
มาเอาเบอร์มาเลยครับห้อยมา
0623988736ค่ะ
ห้อยต้นแก้งสนามนางนะครับเด้อโอ้ยหนาวเป็นไงแก้งสนามนางหนาววะ
จ้า หนาวจ้า บ่ทันได้ไปจักเที่ยอยู่งานเจ้าพ่อก็ได้
พ่อหลอดได้มาจากโตครับ
มาสามตัวนะครับ
อ๋ออันนี้เบิ้งสาวที่นี่ก็ทำมาที่เขายืนเบิ้งเฮานี่
สาวนี่มันขึ้น
ฮะ
เขาคือสิบ่ทับ จักเทียละว่างัวถึก
เลยบ่ทับปะเต
เลยบ่ทับ
มันก็ได้ความยาวของเราเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ความยาวความ
สูงก็ได้อยู่ <laughs> เขาหนาวแล้วนะเขาหนาว
ใหญ่ ความ หนาว มันเลี้ยวหาแตาตัวผู้ตัวนี่
140พุทธละเนาะ
140ขึ้นครับ
เอาพ่อหลอดเปิดเท่าใดอีหลาเนี่ย
เปิด22ครับ
22,000
ครับ แม่ลูกก็คือกันครับ
เดี๋ยวค่อยได้เก็บละเอียด ลูกเป็นลูกบักหลา
แม่ลูกนี่
โอ้บักหลาน้อยพ่อหลอดกับพานจากตัวแล้ว
ก็ พันสองตัวเนี่ยครับ
ไอ้ขึ้นหรือยังตอนนั้นผสมยัง
ตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยยังครับ
อยากจอยหน่อยนึงนะพ่อหลอดเนาะ
อยากจอยครับ
135พอได้กี่ดอก
135ขึ้นครับ
เท่าใดครับแม่ลูกพ่อหลอด
22คือกันครับ
เอาเบอร์มาให้พ่อมา
0935469025
พ่อหลอดแกงคอได้ครับ
ครับ
พี่น้องก็โทรหาเราบ่ได้มีตำหนิเนาะพ่อหลอดเนาะ
บ่มีตำหนิครับ2คือกัน เอาทีละ8,000ได้8,000ขายอยู่แล้ว
พ่อกลมได้งัวงามมาแล้วมื้อไหนครับ
ครับงามอย่างงามเลย
เดี๋ยวถามประวัติลูกก่อนนะคือ
ลูกกับลูก KF31 ครับ
ได้จากเดือนแล้ว
ได้10 เดือนครับ
10 เดือนวะเจ้
ครับ
โอ้แม่ลูกเขาไหมครับแล้วที่นี่แม่เขาที่พาในตัวแล้วพ่อ
แม่เขาพันเนี่ยตัวทองอะครับ
ตอนนี้ท้องเขาเด้
ท้องได้พันได้ถึงเดือนครับ
ผสมผลอะไรไว้ครับ
บัก KF31 เขาครับ
อ๋อลูกเป็นลูกสาวยังดี
ครับ
อีหลานนี่จะเป็น150ผมว่าไหนเหรอ
ครับ
เนาะ สีสัน ผ่านทั้งเมทั้งลูกถ้าใดพวกผมเปิดไว้
เปิดไว้73,000ครับโอ้ยถูกไร
73,000ต่อได้เลยครับเรื่องล้มส่ง
ครับต่อได้
ใส่อีกตัวนึงที่ใส่
ตัวนึงทั้งหลังเลยครับ
อ๋อนี่ลานนี่เป็นงัวเลี้ยงบ้านๆ
ครับ
ถ้าใดพ่อกลมลานเนี่ย
เนี่ย
ครับ
อันนี้ว่า16ครับ
ตามเกรดสินค้าเนาะ
ครับ
มาเอาเบอร์โทรมา
0926963214
พ่อกลมจากแก้งคอได้ครับ
ครับ ออกแต่โทรทัศน์ได้มือ ตัวที่บ้านพุ่นละ
ไม่ได้เจ้าของงบ
บอกครับพ่อ
ราคาสมุนเหรอ ว่าจะมันเป็นตัวหนา
บ่ได้ แต่ว่าพออยู่มา แล้วเบาเด้ แล้วน่ะที่บ้านหลังลาได้ลงมาแล้ว มันไกลแล้วเนี่ย ติดแม่เนี่ยนี่
งัวเข้าสนามครั้งแรกดีครับ
ไม่
เขาตื่นสนาม โอ้ลูกสาวก่อนไหม ใส่ได้ยังมาคุณพ่อ
ได้มานี่ละสามชีวิตเนี่ย
สามชีวิต
ครับ
เอามาเบิ่งอีหลาตัวนี้กันมา อันนี้สาวน้อย
ครับ
คือเป็นพุงโลโลอ่ะพ่อ
นะ
ก็ได้ฉีดยาเขาบอกคือเป็นพุงโลโล
มันเป็นตรงนี้เองครับ
เดี๋ยว
ครับ
แล้วเท่าไหร่หลานน้อยตัวนะ
ห้อง6,500ครับ
65อันนี้สองตัวนี้แม่ลูกลูกเป็นตัวผู้น้อย
ครับ
แม่นี่เป็นอะไรนะเป็นไทยอหย่างพ่อ
เป็นไทยน่ะ
ไทยเนาะ
ครับ
อยากจอยเนี่ยสไตล์พ่อบุ้งกันแล้วครับ
เดี๋ยวว่ามาซื้อ จึงเลยว่าจ้อย
ชื่อแต่ว่าจอยแต่
ครับ
เท่าไหร่ให้ไหนแม่ลูกเนี่ยพ่อบุ้ง
ไม่เลิกห้อง15
15,000เอาเบอร์มาดูมา จำได้เบอร์ได้ป่ะครับ
08
0
081
ครับ
025 1400
โอ้สวยไหมแห้งเย็นนะพ่อบุ้ง
ครับโอ้เย็นแท้มือเนี่ยครับหัวหน้าเอ้ย
เย็นเย็น
บ้างไหน ทางวันจอยมาขายผมรถ
<laughs> อ่ะเจ้าไปต่อเล่าเลยครับด้วยนี่
จ้ะ
ต่อเล่า
เรียบ
ห้อยตรงจากวิไลเกษตรนะครับได้มาวันนี้หนึ่งสาว ที่เป็นโทนเหลืองๆไม่กับเปลือกเนาะห้อยตรงเนาะ ผสมแล้วบอกครับนะ
ผสมแล้วได้พัน2 เดือนแล้ว พันแล้วสองรอบแล้ว
ผสมผู้ใดให้เราที่นะ
ผสมโตแล้ว
ผสมบ้านหรือผสมตัวอ๋อร้อยถ้าได้ความสูงแล้วนะสี่
โตครับ มัน140กว่าครับ
เนาะ พูดถึงก็ได้ความยาวอยู่ด้านหลังกับพ่อพันธุ์เราอยู่ถ้าได้ครับมองอย่างใด
25
ลมส่ง
ครับ
เนาะราคานี่เนาะมาเบอร์มาเลยครับมา
0902958237ครับ
เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงไปโทรหาเราด้วยครับเด้อไว้โต้งหรือพ่อโต้งจากบ้านบกบก เฟืองพา พวกสมานมันนี้ได้มาหลายตัวแล้วมันน่ะพ่อ
มาหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวมัน
ได้มา5ตัวแต่ว่านี่เป็นแม่ลูก
หาตัว ครับอันนี้เป็นแม่ลูกครับ
ลูกเป็นลูกสาว พ่อสมานว่าเบิ่งแม่เขาลูกเขาพันลูกจากตัวแล้วเนี่ยพ่อ
พันลูกแรกแล้วครับว่าลูกแรกเลย
หึ
ลูกมันเหีดนมหลายมันจอย
อ๋อจากหลงตัวน้อยนึงเนาะ
ครับจากลงตัวลูกมัน เหีดนมหลาย
ความสูงแล้วก็ตีร้อย เท่าใดพ่อสมาน
ร้อยสี่บ่ขาด
ลูกเป็นลูกสาว แต่ว่าเขายังบ่ขึ้นหรอกแล้วพ่อ
เพราะว่าเขาทับแล้วท่าน
ฮะ
แม่มัน
อ๋อพ่อผสมแล้ววะเตี้ยโอ้เครื่องดำจังดีเท่านี้ก็ได้
เพราะว่าเขาผสมมาแล้ว
พ่อสมานเปิดไว้เท่าใดลายนะ
ผมว่าเปิดไว้25หนึ่ง
อ๋อ
25,000
ตกตัวละ10กว่าเนาะครับเนาะ
แม่ครับ
ตอน2ตัว
ลูกแม่ลูกสาว
ลูกสาว140พอได้อยู่ดอกเด็กจอยเนี่ยอยู่ข้างเขาหนาวมั้งน่ะ
หนาว
อากาศเย็นคนก็เลยฟูครับ
มันหนาวแล้วมันปวดเบิด
เอาอีกสาวน้อยตัวนึง สาวตัวนี้สีเม็ดข้าวเปลือกด้วยครับนี่ สาวน้อยตัวนี้พ่อสมานจากเดือนแล้วเนี่ยครับ
โอ้สาวน้อยตัวนี้มันปีกว่าแล้ว ครับเจ็ด
หนังเหลืองนะวะเตี้ย
มันปี
ถ้าใดครับเปิดไว้
เมื่อเจ้า15,500ครับตัวนี้
โอ้ ห่างดีแล้วนะครับเนาะ
500ครับ
แต่ว่าเครื่องพา
ตะวันหนังว่า
15,500เอาพ่อสมานอีก2ตัวครับไปให้เบิ้ง อันนี้พ่อสมานหลานน้อยตัวนี้ได้ถึงรถนะ ว่างไหนครับนะ
ตัวนี้ผมมาจะเอา12,000ครับตัวแม่สาวนะครับ
12,000แล้วพวกหลานน้อยนี่ได้นะ
หลาน้อยว่าจะเอา7,000ครับ
พี่น้องไปโทรหาพ่อสมานด้วยครับ เพื่อจะได้ตัวเล็กไปเลี้ยงกันเลยต่อเล่าครับ เบอร์พ่อสมานก็0972389252
ครับ
0967573435มันหมานเด้อพ่อสมานเด้อ
ครับผมครับครับ
มันหมานครับ
อู้หนาว
จะดิ้นลูกจะดิ้นครับ
พ่อปึ้ง สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ใครพ่อปึ้งได้อันเดียวมา
ได้หัวสาวน้อยตัวนึงนะครับ
เอาคือบ่ลงรถ
อันมันดิ้นอยู่ครับมันดิ้นอยู่
คือรถมันสูง
ครับ
โอ้เราทุกเอาอีตุกทุกมาด้วยได้ไหมอีแท็ก
รถไถนาเขานี่แหละครับรถไถนาแต่ก้อนเขานี่แหละ
เอาอีแท็กทุกมา โอ้เป็นรั้วสาวแล้วเนี่ย
ครับสาวน้อย ตัว
สาวน้อยเฮ้ยเขาหนาว <laughs> เขาตั้นเขาหนาวเท่าไหร่ว่าไม่เท่าไหร่ครับ
เอา8,500ครับ
ล้มส่งเนาะ
ครับ
เอาอีตุกอีแท็กนี่เด้อไปส่งกันเด้อคันพี่น้องอยู่บ่ไกลอ่ะ
ครับครับ ครับ
มาพอปึ้งเอาเบอร์มาเนี่ย
0934283053
ติดยากกว่าแล้วนะครับเวลาติดอ่ะ
บอกครับบอกครับ
เนี่ย เขาก็บ่เต้นออกนี่ดอกเหรอ
บอกครับ ย้อนอดีตครับสมัย9 ปี 10 ปีที่แล้วคุณละครับเนี่ย
กระทุกจังซี่ล่ะว่าเจ๊
ครับ
โอ้ เราแล่นถนนเส้นตามหมู่บ้านเลยครับเราบ่ได้ออกถนนใหญ่บ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่ เพื่อพี่น้องว่าบ่ย่านรถใหญ่เลยปฏิวัตินะพ่อปึงเนาะ
เราก็เล่นใส่
เล่นสาย
ใกล้สายนี่เอานี่ละ
ทางจากหมู่บ้านไปหมู่บ้าน85นะพ่อเนาะ
ครับ
เอามันหมันแล้วพ่อปึงเด้อ
ครับ
มื้อนี้พ่อจวบได้ ควายดอนหรือควายเผือกมาหนึ่งตัวเป็นนุ่มน้อย นุ่มน้อยตัวนี้จากเดือนแล้วนั่นนะครับจากปีแล้ว
2 ปี 2 เดือนครับ
เป็นแล้วบ่ครับฝึกโค้มเป็นแล้วบ่
กำลังสิคมนะครับ
อ๋อ เราเป็นลูกซ้ายผู้ใดครับ
แก้วฟ้าครับ
อ๋อแก้วฟ้าคมสูงแล้วท่านได้พ่อจวบได้วัดบ่
แบบวัดบุบ140บวกนะครับ
จวบไปเท่าไหร่ครับพ่อจวบ
เปิดไว้42ครับ
42,000ต่อเลยเนาะ
ครับผม
คันบ่ไก่ไปส่งแล้วพ่อจวบเนาะ
ครับผม
เอาไม่จากตัวมื้อนะครับ
ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
อ๋อเอาพ่อจวบเอาเบอร์มาได้สามารถ
0870343759
พ่อจวบจากเวงน้อย
แวงน้อยท่านางแนว
ครับทางนางแมวใกล้ๆเนี่ยครับ
ครับ
เราได้มาหนึ่งหนุ่ม บ่ได้มีตัวเองเนาะ
ครับผมมีต้นนี้ยังรับประกันทุกอย่าง
เนื้อหนังสมเขาทาบักหลานนี่ก็เลี้ยงบ้านๆเท่านี้บ่ครับเลี้ยงหญ้าเลี้ยงอย่างธรรมดาเนี่ยเนาะ
เลี้ยงหญ้าธรรมดาเนี่ยนะครับ
อ๋อครับครับมันมาแล้วพ่อจวบเด้อ
ครับผม
เขาขันนั่นแหละครับ เขาขัน
ข้างหน้า
ไปเบิ่งกระบาลไปเด้อพ่อ เขาโอ้ อ่ะพ่อพี่น้องอยากได้ไปไว้ในบ้านได้ครับเด้อ เอาไปไว้ในคอก ไปเป็นพ่อพันธุ์ค่อยโทรหาพ่อจวบแล้วตามเบอร์ที่เราให้ เอาให้ก่อน
ครับสวัสดีครับ
เป็นได้หนาวเหมือนเนาะ
โอ้หนาวอะไร
แห้งสวยมาแห้งเย็นครับ
ครับ
ให้ก่อนมื้อนี้มาเที่ยวคอนสวรรค์นะมื้อน่ะได้อันใดมา
ได้ควายนะครับนะ
ควายเลี้ยงเนาะหากเป็นบ้านๆ
ครับควายเลี้ยงครับ
อันนี้ใส่ลูกเขาอยู่ไสล่ะ
ลูกอยู่ทั้งรถครับ
อ่ะ
จะขายแม่เดียวก็ขายครับ
เป็นแม่ลูกเนาะลูกผู้ลูกแม่ครับ
ครับ ลูกปูครับ
ลูกผู้เดี๋ยวค่อยไปซี่ลูกคนเนาะ
ครับ
อีหลานนี่กับลูกขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้องราคาเดียวกันเลยนะครับห้องตัวละ 17,500แม่ละ17,500ครับนะ
เปิดไว้เท่าไหร่ เอาเดี๋ยวเอา 17,500
ครับ
จากตัวเราพาลูกอ่ะห้อยก่อน
เอามันที่บ่สองลูกกันแล้วฮะ ครับ
อ๋อเขาคือที่หนาวเลยบ่ลงน้ำเนาะเบิ่งแล้ว
แมนครับ หนาวหนาว ครับ
17,500ผ่านจากตัวแล้วลูกแต่ละตัว2 3
บ่สองตัวแล้วนะครับ สามขาทองครับทับหมดแล้วนะครับ
มาเบิ่งอีกถึงรถเลยครับนี่กับของเราอ่ะ เราบ่ลงมาหลายตัว โอ้บ่มีเขาบ่มีเขา
ผมนี้เขาน้ำสีข้านเลี้ยงรัดครับ
อ่ะลาตัวนี้นี่อีลาน้อยตัวโซนเขานี่เห็นแต่หน้าน่ะ
อ๋อ
นี่
ตัวนี้เดี๋ยวครับ
นี่ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้9,500ครับ
นี่เด้นี่อีหลาตัวเบิ่งเขานี่เด้อ
ตัวนี้13,000ครับแม่จ้อยเนี่ย
เออ นี่เด้น่ะน้อยๆนี่เด้อครับ หลายเท่าใดครับ
ตัวน้อยนี่6,500ครับ
แล้วตัวไก่เพิ่นเด้อครับ
ตัวพุ่น9,000ครับ
อ๋อ เป็นผู้น้อยเนาะ
ครับผู้น้อยครับ
ผู้น้อย
3ตัวก็ได้ครับ
วัน3ตัวก็ได้อีหลานี่ตัวแม่ พี่น้องจะค่อยโทรมาต่อเราด้วยครับเด้อห้อยก่อนจากบ้านข่าวมาเอาเบอร์มาห้อยก่อน
ครับ 0998731295 ครับ
มันมานะห้อยก่อนเด้อ
ครับผม
ไปมันขึ้นได้บ่ครับ บอกว่าหลายตัวได้เมียถึง